สวัสดีครับทุนครับมาพบกับ Coffee Break นะในช่วงบ่ายนะครับจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้นะในส่วนของดัชนีหุ้นไทยนะครับก็ ถือว่ามีการแกว่งตัวค่อนข้างแคบนะครับโดยในช่วงเช้าเนี่ยอาจจะมีจังหวะของการปรับตัวลดลงไปนะประมาณเกือบเกือบสิบจุดเลยทีเดียวนะแต่ว่าต้องบอกว่าหลักๆเลยก็คือมาจากในส่วนของตัวเดลต้านะที่ถูกติดแคช ระยะเวลาเพิ่มไป นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหุ้นชุดอื่นๆนะตัวอื่นเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะนิ่งนะฮะแล้วก็ วอลุ่มการซื้อขายเนี่ยถือว่าบางมากๆนะครับก็เรียกว่าสอดคล้องนะครับกับ ในส่วนของตลาดภูมิภาคฝั่งเอเชียนะครับที่มีการพักตัวด้วยเช่นกันนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูภาพสรุปกันนิดหนึ่งนะฮะ เซ็นเด็กนะครับผมก็นิ่งๆเลยนะครับเรียกว่าทรงตัวนะครับปิดไปหนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับวอลุ่มการซื้อขาย หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทต้องบอกว่าน้อยจริงๆน้อยมากนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของชุดหุ้นนะครับผมก็ ตัวที่มี Impact สูงๆเนี่ยก็จะเป็น Delta นะวันนี้บวกเข้ามาได้นะแต่ว่าต้องเรียนว่าช่วงเช้าเนี่ยตอนเปิดตลาดเนี่ยทรุดตัวลงไปค่อนข้างแรงนะประมาณสัก เจ็ดแปด บาท นะครับอันนี้ก็มาจากตัวติด Cash Balance ระยะเวลาเพิ่มนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยต้องบอกว่า เด้งขึ้นมาก็จริงนะครับโดยเป็นกลุ่ม Transport Bank Property อะไรพวกนี้นะแต่ว่าต้องบอกว่า ดูเรื่องของการปรับตัวขึ้นหรือว่ามูลค่าการซื้อขายอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะบางมากๆนะบวกกันขึ้นมาช่องสองช่องประมาณนี้แค่นั้นเอง นะครับอ่ะเรามาไล่เรียงกันนะ ซี พี เอ็น อันนี้อันนี้จะเป็นข่าวเฉพาะตัวเขานะฮะอันนี้บวกได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาเป็น เอ โอ ที เอส ซี บี นะฮะฐานไทย โฮมโปร ทิสโก้ บี อ่าบางจาก บีกริมนะนักลงทุนลองสังเกตดูนะว่าแต่ละตัวเนี่ยนะฮะยกเว้น ซี พี เอ็น ตัวเดียวเนี่ยนะบวกกันอย่างละช่องหนึ่งสองช่องบ้างนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ เออเพราะนั้นดูแล้วมัน ความมีนัยยะเนี่ยค่อนข้างน้อย ค่อนข้างน้อย นะครับ แล้วก็ชุดหุ้นที่บวกกันขึ้นมาวันนี้เนี่ยนักลงทุนลองสังเกตดูส่วนใหญ่เป็นตัวเล็กกันหมดเลย เห็นไหมฮะเป็นตัวเล็กหมดเลย นะครับตัวที่มี volume ด้วยราคาเพิ่มขึ้นด้วย นะครับต้องบอกว่าวันนี้ตลาดนิ่งจริงๆนะนิ่งจริงๆอ่ะทีนี้เรามาดูฝั่งที่เป็นลบกันบ้างนะครับก็ กระจายไปในหลายๆกลุ่มนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นอยู่ในพวก พลังงาน นะครับอ่าอย่างเช่นนะสผ.นะครับอันนี้งบออกมาถือว่า น้อยกว่าคาดการณ์นิดนึงแล้วละกันอ่าแล้วก็ราคาน้ำมันมีการสุดอ่าอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะก็เลยทำให้วันนี้มีแรงขายเข้ามานะครับ ส่วนตัวอื่นนะจะเป็นกราฟเอเนจีก็ลงนิดเดียวเนาะ ADVANC ก็ลงหนึ่งช่องอ่าอาจจะมี ไอ วี แอล ลงเยอะหน่อย นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกค้าปลีกนะอย่างเช่น Global ดูโฮมาพวกนี้ลงเยอะหน่อย นะครับนอกนั้นก็ลงกันอย่างละช่องหนึ่งสองช่องสามช่องมั่งนะประมาณนี้ นะครับดูคือภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าทั้งฝั่งบวกทั้งฝั่งลบเนี่ยมันดูแล้ว ไม่ได้มีนัยยะอะไรที่แบบ เยอะๆมากมายนะฮะต้องบอกแบบนี้นะก็คงจะเป็นภาพของการแกว่งตัวแคบๆมากกว่านะครับ โอเคทีนี้เรามาดูชุดหุ้นนะที่ลงมาต่ำกว่า ห้าสิบสอง week low นะครับวันนี้ตัวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาหน่อยก็จะเป็นตัว Major นะครับนักลงทุนต้องระมัดระวังพวกกลุ่มพวกนี้ดีๆนะนะครับการที่ลงมาทำต่ำกว่า ห้าสิบสอง week low แบบเนี้ยตามสัญญาณเทคนิคถือว่าไม่ค่อยดี นะครับอันนี้เป็นสรุปภาพตลาดของ ตลาดบ้านเราฝั่งบวกก็มีนะแต่ว่าก็บวกอ่อนๆนะฝั่งลบก็มีครับกระจายไปไหนหลายกลุ่มแต่ว่าก็ลบอ่อนๆเช่นกันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูตลาดรอบบ้านนะฝั่งเอเชียกันนะอย่างที่เรียนไปเนาะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นภาพของการพักตัว นะครับอย่างเช่น ไต้หวันฮ่องกงจีน สิงคโปร์มาเลนะเรียกว่าพักตัวกันหมดแหละนะฮะพักมากพักน้อยก็ว่ากันไป นะมีแค่สองประเทศนะฮะที่บวกมาได้คือญี่ปุ่น บวกมา หนึ่งพัน จุดนะแล้วก็เกาหลีเนี่ยบวกมา ยี่สิบ จุด ส่วนบ้านเราก็บวกแต่แบบโอ้โหบวกน้อยมากนะก็เรียกว่าพักตัวกันแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดู future นะครับดาวโจนส์ future บวกมา สิบสองนะ NASDAQ future บวก สองเก้าหนึ่ง นะครับอันนี้เนี่ยจะมาจากตัวใหญ่ก็แล้วกันนะประเมินว่าน่าจะมาจากหุ้นสองตัวนะครับเพราะว่า NASDAQ เนี่ยเกี่ยวกับพวกกลุ่ม tech นะครับคือ Apple นะตัว Apple นะแล้วก็ตัว Amazon นะที่มี รายงาน งบออกมาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าพอดีงบของเขาเนี่ยมันออกตอนที่ปิดตลาดไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ตัว หุ้นตัว future ของตัว NASDAQ เนี่ยดีดดีดตัวไม่ได้ดีนะครับ อ่าน้ำมันนะฮะอ่อนตัวลงอย่างที่เราบอกไปเนาะลบมาสามสิบห้าเซนต์นะ หกสิบสองจุดห้า ทองคำนะครับช่วงนี้ก็เป็นภาพการ rebound ขึ้นมานะแต่ว่าวันนี้มีการอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะลบไปสิบเหรียญส่วนในประเทศเนี่ยบวกมาได้สองร้อยบาท ดอลลาร์นะครับ เก้าสิบเก้าจุดสี่เก้า อันนี้จริงๆเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเด้งขึ้นมาเกือบเกือบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูกราฟอีกทีหนึ่ง นะครับดอลลาร์ค่อนข้างแข็ง นะแต่บาทบ้านเราก็แข็งค่านะ สามสิบสองจุดสองเก้า นะฮะ ส่วน bond yield สี่จุดศูนย์เก้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดอลลาร์กันนิดนึงนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่ามีผลนะฮะ อ่ะนี่ฮะดอลลาร์นะฮะ เนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย เด้งขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลย นะครับอ่ะตรงนี้ก็แสดงให้อาจจะแสดงให้เราเห็นได้ว่าในส่วนของพวก การโยกเงินหรือว่า ฟันโฟเนี่ยเริ่มมีความ มั่นใจกับตัวเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยมากขึ้นนะหลังจากมีการ trade deal กับทางจีนได้นะในส่วนของโดยเฉพาะในส่วนของเรื่องแร่ rare earth นี่แหละนะตัวตัวเนี้ยสำคัญเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นจีนคืออย่างนี้ดีกว่านะประเทศใหญ่ๆทั่วโลกเลยตอนนี้นะครับพยายามมุ่งเน้นนะไปทางด้านพวกกลุ่มที่เป็น เอ ไอ หรือว่าเป็นกลุ่ม Tech นั่นเองนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตัวแร่ rare earth เนี่ยสำคัญมากๆนะเพราะว่าเป็นวัตถุดิบในการผลิตนั่นเอง อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับทางด้านกลยุทธ์นะในช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนี้นะครับเรามองภาพตัวเซ็นเด็กนะครับน่าอ่ายังคงเป็นภาพการแกว่งตัวเหมือนช่วงเช้านะครับ กรอบเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ถูกครับ โอเค กรอบนะครับอยู่ที่ หนึ่งสามศูนย์ห้าอันนี้เป็นกรอบล่างเนาะส่วนกรอบบนหนึ่งสามสองศูนย์ นะครับก็เป็นกรอบเดียวกับช่วงเช้าแหละ นะ สาเหตุที่เรามองการแกว่งตัวนะครับก็อันนี้นักลงทุนน่าจะเห็นภาพคล้ายๆกันแหละนะว่าไอ้ฝั่งบวกที่เราโชว์ให้ดูมันก็บวกอ่อนๆเนาะแต่ละตัวไอ้ฝั่งลบก็ลบอ่อนๆในแต่ละตัวเพราะนั้นแน่นอนนะแรงซื้อแรงขายมันไม่มี นะครับมันน้อยมากๆนะเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าขึ้นแรงๆหรือลงแรงๆเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้น นะแล้วช่วงเช้าเนี่ยที่ตัวดัชนีลงไปแรงๆเนี่ยส่วนใหญ่มาจากเดลต้าซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับเพราะนั้นตอนนี้เดลต้ามีการ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะนั้นภาพช่วงบ่ายเนี่ยน่าจะให้ภาพของการแกว่งตัวมากกว่า นะครับปัจจัยช่วงนี้ต้องบอกว่าก็น้อยนะครับแต่ว่าตัวที่อยากให้ถึงต้องติดตามเลยในช่วงนี้นะก็คือเรื่องของตัวประกาศงบ คิว สาม นั่นเอง นะครับมันจะมีทั้งออกมาดีกว่าคาดต่ำกว่าคาดหรือตามคาดพวกเนี้ยแน่นอนแหละครับพวกนี้มันจะทำให้ตัวดัชนีเนี่ยมีภาพของการผันผวนมากขึ้นนะครับเพราะนั้นนักลงทุนเนี่ยพยายาม ติดตามนะหุ้นในพอร์ตของตัวเองนิดนึงนะฮะว่ามีการประกาศงบหรือเปล่านะครับหรือว่างบหุ้นที่เราอยู่ที่มีอยู่ในพอร์ตเนี่ยนะครับจะมีการประกาศออกมาคาดการณ์เป็นยังไงนะแล้วก็ timing ของการประกาศเนี่ยใกล้หรือยังนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยสองอาทิตย์หน้าเนี่ยนะฮะต้นเดือนจนถึงประมาณสักวันที่สิบห้า สิบหกเนี่ยนะต้องบอกว่างบจะออกถี่มากๆนะครับอ่ะก็ติดตามกันละกันนะครับ ส่วนตัวหุ้นแนะนำนะครับในช่วงบ่ายของทางฝั่งกลยุทธ์นะเลือกเป็น ไอ ที ซี ที ยู แล้วก็ ที เอฟ เอ็ม โอ้โหเรียกว่าวันนี้มาเป็นชุดของ ที ยู เลยนะ นะครับก็ ที เอฟ เอ็ม เนี่ยอันนี้งบออกมาดีเดี๋ยวผมให้ดูงบอีกทีหนึ่ง นะครับส่วน ไอ ที ซี แล้วก็ ที ยู เนี่ย T อ่า ที ยู นี่งบยังไม่ออกนะแต่คาดการณ์ว่าเออโทษทีครับงบออกมาแล้วนะก็ ทำได้ค่อนข้างดีทั้งแล้วก็ ไอ ที ซี ก็เอ๊ะเดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตดูนิดนึงนะเมื่อวานนี้มีประกาศตัวนึงเป็น ไอ ที ซี หรือเปล่าไม่มั่นใจเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะกลัวจะ รายงานผิด อ่าโอเค ที ยู ยังไม่ประกาศนะฮะ ที ยู ไม่ประกาศแต่ว่า ไอ ที ซี เนี่ยประกาศแล้วตัวลูกเขา ตัวเนี้ยประกาศแล้ว อ่าโอเคตามนี้นะนี่ ไอ ที ซี ประกาศแล้วนะฮะ ที ยู ยังไม่ประกาศนะครับ อ่ะโอเค ที เอฟ เอ็ม ส่วน ที เอฟ เอ็ม ประกาศช่วงบ่ายเลยครับ งบออกมาดี อ่ะนี่นะครับ ที เอฟ เอ็ม นะครับ ที เอฟ เอ็ม ไทยฟีดมิลนะครับ กำไรออกมาสองร้อยยี่สิบสามล้านนะครับเติบโต year on year ดีมากๆนะครับ อ่ะโอเคทีนี้เราไปดูต่อนะในภาพของตัวสัญญาณเทคนิคกันนะครับผมก็ เราไปดูที่ตัว SET Index ก่อน SET Index เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันช่วงเช้านี้เลยนะฮะอ่าช่วงเช้านี้ถ้านักลงทุนได้ได้ดูในส่วนของตอนที่ไลฟ์นะฮะไลฟ์ช่วงเช้าเนี่ยพูดเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยให้นักลงทุนเนี่ยโฟกัส นะครับที่บริเวณแนวเส้นสิบวัน หนึ่งสามศูนย์ห้า อ่าถ้าไม่ยังไม่หลุดกรอบนี้นะครับยังมองเป็นภาพการเล่น rebound ได้นะครับแล้วก็วางแนว cut loss ไว้เลยครับที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุด อันนี้เป็นแนว cut นะครับเพราะนั้นภาพตอนนี้เนี่ยต้องบอกมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราคุยกันมานะครับคือระยะยาวๆเนี่ยเรายังมองเป็นแนวโน้มขึ้นเนาะ มันยังไม่ได้เสียทิศทางอะไรเนี่ยนะครับอ่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะครับราคาตัวดัชนีนะก็สามารถที่จะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นเห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะสิบวันห้าสิบวันสองร้อยวันนะครับแต่ว่าภาพระยะสั้นเนี่ยมันมีภาพของการพักตัวลงมาแค่นั้นเองอ่าตรงเนี้ย เป็นการพักตัวโอเคไหมไอ้ เป็นการพักตัว นะซึ่งแน่นอนครับเวลาพักตัวลงมาเนี่ยเรามักจะใช้พวกเส้นค่าเฉลี่ยพวกนี้เป็นแนวรับนั่นเองนะครับเพราะนั้นรอบนี้ก็เลยมองว่าไอ้ตัวแนวเนี่ยหนึ่งสามศูนย์ห้าตรงแนวเส้นสิบวันตัวเนี้ยจะเป็นแนวรับสำคัญ นะครับแล้วก็วางกรอบคัทลอสไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย นั่นเอง นะครับช่วงบ่ายยังมุมมองเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน นะครับเรายังมองว่าทางที่ตัวดัชนีเนี่ยไม่หลุดหนึ่งสามศูนย์ห้า เรายังมองเป็นภาพของการเล่น rebound ได้ในช่วงนี้นะครับอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าต้อง selective มากขึ้นนะฮะถามว่าทำไมต้อง selective มากขึ้นนะฮะเพราะว่าเราย้ำกันมาตลอดนะว่าตัวดัชนีเนี่ยแม้ว่าจะให้ภาพที่ต้องบอกเป็น positive มากๆนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่มาจากหุ้นเดลต้าซะเยอะ นะครับเพราะนั้นแล้วก็ในส่วนของหลายๆ sector เนี่ยก็ไม่ได้วิ่งขึ้นมานะครับตัวที่นำๆเนี่ยนะก็แน่นอนหนึ่งเดลต้า นะครับแล้วก็อาจจะมี เค ซี ฮาน่า Calcom พวกนี้สลับเป็นรอบๆนะครับกลุ่มที่สอง ไอ ที ซี นะครับก็คืออ่า Advanced Pool พวกนี้จากกลุ่มที่สามนะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของกลุ่มแบงค์ที่รายงานผลประกอบการออกมาแล้วออกมาดีมากๆนะก็เลยทำให้ตัวราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาได้นะครับเพราะนั้นเซ็ตเนี่ยที่ขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยหลักๆสามกลุ่มนี้ นะแต่ว่าตัวที่น้ำหนักมากที่สุดเนี่ยคือเดลต้า ส่วนขณะที่กลุ่มอื่นเนี่ยต้องบอกว่า คือขยับขึ้นก็จริงนะแต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างน้อยนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ถึงแม้เรายังให้มุมมองบวกกับตัวดัชนีนะถือว่าเรายังคงแนะนำเป็นลักษณะ selective เหมือนเดิม นะคอมเมนต์เราไม่ได้เปลี่ยนเลยนะตั้งแต่ช่วงต้นต้นสัปดาห์มาเราก็บอกแบบนี้นะครับจุดแนวรับตรงโซนไหนเราก็ย้ำเน้นย้ำกันมาตลอดนะนักลงทุนก็ กำหนดกลยุทธ์กันด้วยนะครับผม อ่ะโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อนะทางด้านหุ้นแนะนำนะวันนี้เราเลือก ซี พี เอ็น อีกรอบหนึ่งนะเมื่อวานนี้เนี่ยแนะนำไปรอบหนึ่งแล้ว นะวันนี้กลับมาแนะนำอีกรอบหนึ่งนะฮะถามว่าทำไมนะครับก็ อันนี้แน่นอนนะภาพเนี่ยเป็นการกลับตัวแบบตัว V ชัดเจน นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยเด้งขึ้นมานะครับปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแล้วก็สิบวันได้อันนี้ก็เรียกว่ากลับมาเป็นบวก นะครับ indicator มีการฟื้นตัวขึ้นนะทั้ง เอ็ม เอ ซี ทั้ง อาร์ เอส ไอ นะครับแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะสำหรับตัว ซี พี เอ็น เนี่ยมันมีข่าวเข้ามานะครับก็คือในส่วนของงบ คิว สาม นะครับคาดอันนี้ consensus เนาะคาดว่าจะเติบโต คิว วัน คิว แล้วก็ year on year นะครับตามยอด traffic นะแล้วก็ยอดขายของผู้เช่า นะครับคือ ซี พี เอ็น เนี่ยต้องบอกตอนนี้เขาขยายไปในหลายๆธุรกิจนะครับแต่ว่าหลักๆเลยก็ยังพวก เช่าพื้นที่ นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเซ็นทรัลพาร์คนะฮะตรง สวนลุมตรงนี้นะครับสีลมตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัว ยอดยอดค่าเช่าตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้น อ่านะครับส่วนไตรมาสสี่นะครับทาง consensus เนี่ยก็ยังมองว่ายังมีความแข็งแกร่งต่อเนื่อง นะครับแล้วอีกหนึ่งธุรกิจเลยนะของ ซี พี เอ็น นั้นคุณอาจจะยังไม่ทราบก็คือเรื่องของการขายคอนโดนะ ซี พี เอ็น มีขายคอนโดด้วยนะครับผม อ่ะโอเค ก่อนแนะนำเก็งกำไรนะสำหรับตัว ซี พี เอ็น นะครับแนวรับสาม ห้าสิบสามสลึงนะครับแนวต้านห้าห้า ห้าสิบนะครับอันนี้ที่เดิมเลยเมื่อวานนี้นะครับเราก็ cut loss ที่เดิมนะห้าสิบสองบาท อีกตัวหนึ่งนะเป็นตัว ซี พี เอ็น นะครับผมอ่าอันนี้ก็ เป็นภาพของการฟื้นตัวค่อนข้างชัดนะครับ อ่าเป็นภาพการกลับตัวแบบตัว U นะครับผ่านกรอบ พักตัวโซนนี้ขึ้นมาได้ อ่าเบรกกรอบพักตัวตรงนี้นะฮะ trend line ตัวนี้ นะครับแล้วก็ราคาหุ้นนะครับแม้ว่าจะมีภาพของการสะบัดขึ้นสะบัดลงบ้าง นะครับแต่ภาพรวมไม่เสียหายเพราะว่ายืนเส้นสิบเห็นไหมฮะที่ indicator ก็ฟื้นตัวนะ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอ่ะเราแนะนำเก็งกำไรนะครับสำหรับตัวนี้นะตัวนี้เราไม่ได้ cover แล้วก็ หาตัว consensus ค่อนข้างยากด้วยนะสำหรับตัว เอ็น แคป นะครับ แนวรับนะครับ สามจุดสาม นะครับแนวต้าน สามจุดสี่หก แล้วก็ cut loss ที่ สามจุดสองสี่ อ่ะเรามาดูข่าวอื่นเพิ่มเติมเนาะ พรีเชียนะครับขายเรือเทกองนะครับแฮนดี้ไซด์นะครับออกไปหนึ่งลำนะมูลค่า แปดล้าน สองแสนห้าหมื่นเหรียญสหรัฐนะครับตามนโยบายปรับลด อายุเฉลี่ยของกองเรือ เอส คิว นะครับเพิ่มทุน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านหุ้นนะครับรองรับออกหุ้นกู้แปลงสภาพ อ่าสองร้อยห้าสิบสองล้านบาทนะแล้วก็เสนอขาย อาร์ โอ แถม Warrant สองรุ่นนะครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่คำถามกันต่อนะครับ K-Bank นะครับ K-Bank ก็ดูไฮเดิมวันนี้แหละนะประมาณหนึ่งแปดแปดนะครับเป็นโซนแนวต้านนะครับ เอ่อปูนใหญ่เนี่ย อืม ต้องบอกว่าทางนั้นเขาเราก็ค่อนข้างมอง neutral นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู paper นิดนึงแล้วกันนะ พอดี มี paper มาเมื่อวานนี้นะ เนี่ยนะฮะทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยมอง neutral นะครับก็คือกลางๆเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ให้น้ำหนักแบบบวกหรือลบอะไรมากมายนะฮะเนี่ย neutral นะ ราคาพื้นฐานก็สองร้อยสิบแปดก็ใกล้เคียงกับราคาปัจจุบัน นะครับเนี่ย slightly negative นะต่องบ คิว สาม เนี่ยนะฮะ แต่ว่า คิว สี่ เนี่ยตัว product spread ของปิโตเนี่ยมันกดดันนะครับแต่ว่ามันจะค่อยๆลดลงนะในช่วงไตรมาสสี่แล้วก็ปีหน้านะครับเพราะว่าโรงงานผลิตปิโตเนี่ยมีการ downsize นะตามแผนของพวกประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้พวกนี้ นะครับ ก็โดยรวม ก็ตามนี้เลยนะฮะนักลงทุนคือ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบ positive มากๆจนแบบต้องรีบซื้ออะไรเงี้ยเนาะเออเนาะอันนี้เป็นวิวของ พื้นฐานนะฮะนักลงทุนลองลองหา paper อ่านอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วนถ้าดูสัญญาณกราฟเนี่ยมันก็ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะครับก็คือมันไม่ได้แย่นะครับเพราะว่ามันยังยืนเส้นสองร้อยวันตัวนี้ได้นะแต่ถามว่าแข็งแรงไหมเนี่ยเมื่อวานเด้งขึ้นปุ๊บมันย่อเลยเห็นไหมครับ เออเพราะนั้นผมว่านักลงทุนเห็นกราฟปุ๊บก็พอรู้แหละว่าเออมัน การ rebound มันยังไม่ได้แข็งแรงเนาะเออเพราะนั้นแนะนำเป็น wait and see ดีกว่านะรอพัฒนาการอะไรหลายๆอย่างดีกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่สำคัญเลยของตัวปูนใหญ่เนี่ยนักลงทุนต้องติดตามในเรื่องของตัว spread ปิโตดีๆนะครับเพราะว่าชื่อปูนใหญ่ก็จริงแต่ว่ากำไรมาจากปิโตเยอะ โอเคเนาะอ่าซึ่งตัว spread ปิโตเนี่ยทางกรุงศรีเราเนี่ยมีรายงานให้ทุก week อยู่แล้วนะครับ ซี พี โอ ซี พี เอ็กซ์ กราฟแบบนี้ไม่เอาดีกว่านะครับเออไม่เล่นดีกว่านะครับ ไม่เข้าเงื่อนไขที่เรา ให้เล่นเนาะทั้งการ rebound ระยะสั้น ก็ยังไม่เห็นภาพการ rebound อะไรนะครับไม่เอาดีกว่านะครับผ่านเลยดีกว่า บ้านปูนะครับบ้านปูอืม ถ้าตามพื้นฐานเนี่ยก็ คือ คือตอนนี้ผมเข้าใจว่าตัวบ้านปูเนี่ย เป็นภาพของการเล่นในเรื่องของตัวการ ตัว swap ratio มากกว่า นะครับ แต่ถ้าถามว่าตัวบ้านปูพอรวมกับตัว บี พี พี เข้าไปอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะฮะจะได้เข้าใจกันนะฮะผมว่าหลายคนก็คงอยากก็คงจะสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ ต้อง บี พี พี นะ อ่ะผมอยากให้ดูโครงสร้างนี้นะนักลงทุนนะ คือตอนนี้อันนี้เป็นตัว บี พี พี นะฮะ อ่ะอันนี้ให้ดูอันนี้เป็น บี พี พี นะฮะ อ่ะโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะฮะคือบ้านปูเนี่ยเขาก็ถือหุ้นตัวนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เห็นไหมฮะบ้านปู ถือตรงนี้เจ็ดสิบแปดเอาเป็นว่าตีเลขกลมๆมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เพราะนั้นถามว่าเขาจะรวมเข้ามา หรือไม่รวมเข้ามาเนี่ยผมว่านัยยะต่อกำไรเขาเหมือนแบบ add value add ตัวกำไรเนี่ย ผมว่ามันน้อยก็คือมันสัดส่วนประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นึกนึกนึกภาพออกตอนนี้ถืออยู่แปดสิบเนาะอ่ะ ผมตีให้ดู แปดสิบซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางบัญชีเนี่ยมันต้องรวมทั้ง มันต้อง consol consol งบอ่ะก็คือเอาตัวทั้งรายได้ นะครับแล้วก็กำไรเนี่ยรวมเข้าไปในงบของตัวบ้านปูอยู่แล้วอ่ะ โอเคไหมก็คือตามสัดส่วนเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็รวมเข้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นึกภาพออกเนาะ อ๋อทีนี้สมมุตินะสมมุตินะฮะอ่ะสมมุติว่าเขา tender ได้หุ้นไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะอันนี้สมมุตินะอ่ะสมมุติว่าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตัวรายได้แล้วก็กำไรที่เขาจะ book เนี่ยมันก็เพิ่มบวกไปอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นึกภาพออกไหม เออผมว่าตรงนัยยะตรงเนี้ยมันไม่ได้ ไม่ได้เยอะมากอ่ะเออเครื่องสมมุติตอนนี้ถือสักห้าสิบ หกสิบเออบวกไว้อีก ห้าสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเอออันนั้นมัน มันดูมีนัยยะถูกไหมครับเพราะว่าในส่วนของตัวงบ บี พี พี เนี่ยเขากำไรมาได้ต่อเนื่องเนาะไม่เหมือน ไม่เหมือนบ้านปูอ่านี่นะฮะ เขามีกำไรต่อเนื่องทุกปี เห็นไหมฮะ เออเพราะนั้นผมว่าถ้าเรามองเรื่องของตัว พอรวมเข้ามาแล้วกำไรจะแบบวิ่งปู๊ดป๊าดเลยให้ให้บ้านปูแบบวิ่งปู๊ดป๊าดเลยไหมอะไรเงี้ยผมว่าไม่น่าจะใช่ไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดนั้น นะครับเพราะว่าจริงๆหลักๆบ้านปูเรายังต้องไปโฟกัสที่ตัวราคาถ่านหินอยู่ดีการขายถ่านหินอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็น รายได้แล้วก็กำไรหลักของเขาอยู่ดี นึกภาพออกเนาะเออเพราะนั้น ถ้านั้นถ้าบอกว่าจะเล่นบ้านปูตอนเนี้ยมันคงจะไปเล่นของการ trading ตามเรื่องของตัว swap ratio ไปตัวหุ้นใหม่มากกว่า โอเคเนาะเออส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมพยายามอธิบายเข้าใจง่ายๆแล้วเนาะว่าเออพอรวม บี พี พี เข้ามาจริงๆเนี่ยมันก็เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันก็ไม่ได้ เพิ่มแบบโหเวอร์แบบ ปูดปาร์ตอะไรขนาดนั้นนะเนาะเออเพราะนั้นก็นักลงทุนลอง ลองพิจารณาเองอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับจริงๆตรงนี้เราผมไม่ได้ cover นะผมก็พูดตามเขาเรียกตามงบบัญชีที่มันมันควรจะเป็นนะเนาะเออแค่นั้นเองนะครับก็มองว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอทาง ทางนักวิเคราะห์เราดีกว่านะทางพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวจะมาให้รายละเอียดมากกว่านั้นดีกว่านะครับส่วนของผมก็ขอคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วน สัญญาณกราฟถ้านักลงทุนจะเก็งกำไรก็อย่าให้หลุดโลวันนี้ก็แล้วกันนะ สี่จุดแปดหก นะครับ วี จี ไอ นะครับโอ้ วี จี ไอ ยังภาพไม่ดีนะฮะ เมื่อวานนี้ดูดีแล้วแต่พอวันนี้ทรุดลงมาอันนี้ต้อง wait and see ก่อน นะครับอันนี้ต้อง wait and see ก่อนนะครับแล้วก็ ผมว่ารอให้ราคาหุ้นเนี่ยกลับมายืนประมาณสักบาทสามสิบเส้นสิบวันแล้วค่อยว่ากันนะครับ การบินไทยเรียกว่ากลับตัวโซนล่างไหมใช่ครับตัวนี้กลับตัวโซนล่างเลยครับ ใช่ครับแล้วก็ขึ้นมายืนตรงบริเวณเส้นสิบวันด้วยนะครับ ไทยคมนะครับ ไทยคมยังเป็นภาพของการสวิงนะครับออกข้างมากกว่านะในกรอบประมาณนี้นะฮะ ก็ดูแนวรับโซนนี้ประมาณ เก้าบาทห้าสิบ นะครับส่วนกรอบบนก็ประมาณ เก้าบาทเก้าสิบ นะครับ BDMS BDMS อย่างที่แนะนำไปช่วงเช้าเนอะว่ายังถ้าภาพตามสัญญาณเทคนิคเนี่ยยังไม่แนะนำยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่ายืนต่ำกว่าทุกเส้นเลย นะครับอาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงนะ สิบเก้าจุดสาม สิบเก้าจุดสี่ ยืนให้ได้แล้วค่อยว่ากัน อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของ Coffee Break นะวันนี้โอ้โหคำถามเยอะมากนะจริงๆต้องบอกคำถามไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ว่า รายละเอียดเยอะมากนะ นะรายละเอียดเยอะมากนะครับก็พยายามอธิบายให้คุณเข้าใจเนาะว่า สิ่งที่นอกเหนือจากตัวกราฟเนี่ยนักลงทุนจะต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับบางทีเราไป ยึดติดกับราคาหุ้นอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปดูเรื่องของ การถือหุ้นตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเนี่ยเออวันนี้ก็พยายามอธิบายให้คุณเข้าใจเนาะว่าเออจุดไหนที่เราควรจะมองเออเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยกำไรมันพุ่งปุ๊บปั๊บใช่ไหมอะไรเงี้ยเออนะฮะก็ นั้นคุณต้อง เขาเรียกรอบคอบนิดนึงนะแล้วก็ถ้าจะเล่นยังไงเนี่ยผมว่าอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่า ก็ ดูแล้วราคาหุ้นเนี่ยมันก็ขึ้นมาตอบรับ เรื่องของตัวการ เสนอซื้ออะไรเป็นระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะนั้นก็ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนด้วยนะครับผมส่วนหุ้นช่วงบ่ายนะครับตัวดัชนีนะมองเป็นภาพการแกว่งตัวแคบๆนะเหมือนช่วงเช้านะส่วนสัปดาห์หน้าติดตามงบ คิว สาม ดีๆนะครับเพราะว่าจะเริ่มประกาศเยอะกันแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ